สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะรอใส่บาตรพระกันนะคะ เรามาดูเยี่ยมชมทองอุไรที่บ้านกันนะจ๊ะ อันนี้ต้นบาดใหญ่เบิ่งเงามันตัดทิ่มตัดทิ่ม เป็นฮอทดอกฮอตหยัง ดูดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ
น่า เบิ่งแม่ เศร้า
หอมเนาะ
แม่ก็ตั้งกล้องไว้เนี่ย
นะ
ตั้งกล้องกับไทย
เออ
แล้วแม่สิแบบ แม่เขามาอีกเครื่องหนึ่งสิล่ะ
ทองอุไรสวยๆนะคะ ใส่บาตรพระด้วยกันนะคะ ได้อยู่หรือเปล่า
แม่เร็วๆเร็วๆ
ใส่บาตรพระด้วยกันนะคะ วัดบ้านนาโป่ง
เร็ว
เจ้าคณะนะคะ บ้านนาโป่งมีเจ้าคณะนะคะ เจ้าคณะเดินบิณฑบาตทุกวันนะคะ พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาใส่บาตรป้าจ๋าถือโอกาสใส่บาตรทำบุญวันเกิดไปเลยเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้บ่มีเวลา
วันเกิด
ค่ะ ป้าจ๋ามาเฮ็ดงานเนาะค่ะ ก็แวะมาหาน้องฟ้า แวะมาหาลูกสาวแล้วก็ใส่บาตรแล้วก็ ก็สิไปเทียงนาน้อย แล้วก็สิอันน่ะไปไป
เอาแม่
เห็น
นครนะ อ๋อคายสาวนครสาวกรุงเทพ อ๋อว่าสาวกรุงเทพอันนี้ยังสาวนครบ่ มาฮอดมื้อใดนี่
มาเมื่อวาน
โอ้ อ้าสาว
อ๋อค่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ใส่บาตรบ่ได้ไปวัดเนาะค่ะทุกมื้อนี้บ่ค่อยได้ไปวัด
นี่ยังโควิดปะยังพัก
แม่นค่ะ ก็อยู่ในใส่บาตรตามละหันไปหาปู่ทั้งปู่เออ ก็ใส่บาตรตาม
ซูมอยู่ปะนี่
หน้าบ้าน ใส่บาตรตามหน้าบ้านไผหน้าบ้านมัน
บ่ต้องซูมดอก
เอาความสะดวกเนาะค่ะทุกมื้อนี้เอาความสะดวก อุ้ยหมุนไป
เอา
เออ
แค่นี้ เอาไปได้บ่
ไป ไปเลย ไปเลยเราก็เข้าบ้านแล้วนะจ๊ะ ปู่ก็ใส่บาตรผู้ กว้างอยู่ด้วยค่ะนี่นี่ โอ้ ป้าจ๋าแกงเฮ็ดเนาะค่ะ แกงเฮ็ดไปวัดทองอุไรงามงาม นี่ ทองอุไรแบบงามเลยนะคะเพื่อนๆก็เป็นพุ่มแบบต้นต้นใหญ่เพราะปลูกตั้งนานแหละจะปลูกตั้งนานแหละ นี่ ส่วนต้นวาสนา แห้งต้นใหญ่ผู้เบิ่งเงามาเลย ตัดทิ่มเพราะว่ามันหงำมันหกว่าง่ายๆนี่จนเป็นดอกเป็นหยัง ป้าจ๋าพามาเบิ่ง ต้นมันปู มันปู มาปลูกนานแล้ว อันนี้สมุนไพรนะจ๊ะ สมุนไพรของย่า อีหยังก็เนาะป้าจ๋าเคยต้มกินอยู่ ขี้มินหัวขี้มินหัว กินแล้วมีแหง นี่นี่ ตัดอันนี้ต้ม ตัดกิ่ง ตัดก้าน ตัดสำหรับแม่ลูกอ่อนหรืออีหยังสำหรับคนเมื่อย เมื่อยอ่อนล้าอันนี้ นี่ นี่มันปูนะจ๊ะ ต้นบักใหญ่ละปู จักใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งดูนี่เอามาปลูก เถอะต้นบักใหญ่ อันนี้ก็มีแต่สมุนไพรเนาะ สมุนไพร อันนี้มันอีหยังก็ โอ้ อันนี้บ่แม่น ต้นมะงิ้วอันนี้ อันนี้ป้าจ๋ามาเลาะเลาะเบิ่งออมแอมออม โอ้ย ได้ไปสั่งได้ย่ามาส่งไก่เด้ ย่าถาม
สั่งเสียมากลาบ่มาให้ย่าซะบ่
ได้ ฮะ
สั่งเสียมา
บ่มีเสื้อ
ได้บ่ล่ะ
<laughs> ย่าว่าจะได้ไปสั่งอ่ะนะฮะ ได้ไปสั่งไปแกง ตามหาเราเพื่อน พวกมึงยมสิประจ๋ามาฝากเด็กน้อย รถ
ว่าเด้อหัวครับ
บ่ย่า บ่เด้อ ก็ อยู่แบบธรรมชาติเดี๋ยวป้าจ๋าสิออกไปนาแล้วสิถ่ายคลิปอันบ้านนาหลังน้อยเนาะ อันนี้ป้าจ๋าอยู่บ้าน อยู่บ้าน อยู่บ้าน นี่ บ่ได้ตำอันนี้บ่ได้ตำหูกเนี่ยเราตำหูกเราตำหูกตำ อันนี้ทางนี้จะเอื้อนว่าอย่างบ่
ย่าสั่งเลยย่าสั่ง
นี่ จักเนี้ยเราไปเชิญอยู่ข้างหลังบ่ฮะ นี่ ทุกบ้านจะต้องมีเนาะค่ะ อันนี้ค่ะ ดอกข้าวสารหรือว่าหรือ หรือหรือสิมีชื่อของเพิ่นอยู่ด้วยจ้ะป้าจ๋า อ่า ต้นอหย่างเนาะพุทธลักษบ่แม่นดอกพุทธรักษา เพราะว่า พุทธรักษาอีกแบบหนึ่งป้าจ๋าคิดว่าป้าจ๋าว่าผิดต้องขอโทษขออภัย เวลาเพิ่นไปใส่บาตรหรือว่ามีงานบุญงานทานจะต้องฮักอันนี้คู่นึงเนาะค่ะ ดอกไม้คู่นึงแบบนี้ค่ะนะค่ะ นี่ ดอกไม้คู่นึงไปใส่บาตร อ่า ปู่เพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้ประจำมานะค่ะ ปู่เพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้ หรือพี่น้องเพิ่นผ่านมา อันยายสานขอในเด้อดอกไม้ถ้าบ้านเพิ่นบ่ได้อันนั้นเนาะค่ะ นี่ สิมีไว้ประจำตัดเดี๋ยวมันหกมันหก ต้นข้างหน้าตัดออก ต้นข้างหน้าตัดออกแล้วก็มะลิ พันห้ายะ มาส่งไก่ป้าจ๋ามาส่งไก่เนาะค่ะนั่นนะป้าจ๋ามาส่งไก่ผู้ใด ย่าเราจูดขี้เหงื่ออยู่ จูดขี้เหงื่อย่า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  เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งถ้ามีรถตลาดมาเนาะรถตลาดที่มาแบบในบ้านเฮานะจะบ่แม่นแบบพุ่มพวงอหย่างเด้ นี่ ย่ากับ ย่าย่าหลาย ป้าจ๋าบ่จื้อหอนย่า นี่